สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อัปเดตรถเก๋งเข้าใหม่นะคะทรงสปอร์ตกันบ้างนะคะ เป็นรถที่ยอดนิยมขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Honda Civic FC ค่ะ 1.8 EL รถปี 2020.21 ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 799,000 บาทค่ะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย นะคะ ท่านใดที่ได้ไปนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ อยู่ในประกันศูนย์เรียบร้อยนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ ได้ ประกันนะคะ ในส่วนของ warranty ศูนย์นะคะ ของ Honda มาเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 0641462466 ค่ะ นะคะ พบกับ รถยอดนิยมนะคะ อีกหนึ่งรุ่นคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าทรงได้มากๆเลย ทรงสวยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้เป็น FC สีเทาปี 2020.21 นะคะ ได้รถใหม่ไมล์น้อยไมล์วิ่งแค่ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าออกรถฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%เท่านั้นค่ะ ดอกเบี้ยโคตรถูกนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 064 146 2466 นะคะ บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มนะคะสำหรับคันนี้ไมล์วิ่งเพียงแค่ หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ 48,000 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใน warranty ศูนย์ จุกๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกได้ ทุกจังหวัดในทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านค่ะ ไม่สะดวกมารับรถเรามีบริการส่งรถให้ถึงบ้านคิดค่าส่งตามระยะทางนะคะ ติดต่อสนใจติดต่อสอบถามเงื่อนไขการออกรถได้ง่าย ๆนะคะ ที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะว่าออกรถไม่ได้จนกว่าจะได้คุยเงื่อนไขรายละเอียดกันก่อนนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สภาพสวยจัดๆกันไปเลยนะคะสำหรับ FC ปี 2020.21 นะคะ ได้เป็นรถส่ง สีเทานะคะ สีเทามาพร้อมสเกิร์ต นะคะ ชุดสเกิร์ตให้รอบคันแล้วลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มนะคะ ติดฟิล์มให้รอบคัน มีสเกิร์ตสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มือเดียวจากป้ายแดงนะคะ สภาพรถนะคะ บอกได้เลยว่า เด่นๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้ปีใหม่ไม่น้อยด้วยนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยค่ะเบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ คันนี้เหมือนได้ สภาพป้ายแดงไปเลยนะคะ เหมือนได้มือหนึ่งเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะแอร์ออโต้มาพร้อมจอนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ปุ่ม push start เรียบร้อยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าวิ่งนะคะ วิ่งปืดวิ่งปืดแน่นอนนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับ FC คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ นะคะ ใครได้นะคะคันนี้ไปถือว่านะคะสุดคุ้มจริงๆนะคะไม่ควรพลาดเลยสำหรับนะคะ FC คันนี้ปี 2020.21 นะคะ ให้ดูกันเลย ให้ดูกันเลยนะคะสภาพนะคะเบาะสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ ออกรถง่ายๆนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับ FC คันนี้นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะมาชุดแต่งมาให้รอบคันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บอกได้เลยว่าเหมือนได้ป้ายแดงนะคะ ได้รถคันนี้ไปเหมือนได้ป้ายแดงเลย นี่ชุดเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงมาให้ครบเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะมากันเลยนะคะสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะได้เป็นสีเทานะคะสำหรับคันนี้ค่ะมีรายละเอียดตรงไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ 0641462466 ค่ะหรือโทรเบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะได้แม็กเดิมโรงงานนะคะได้แม็กเดิมโรงงานนะคะยางปี 2020 นะคะยางเดิมติดรถมา แม็กนะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะได้เป็นแม็กตัวเดิมๆมาเลยนะคะยางปี 2020 นะคะ อยากได้สภาพกิ๊บๆนะคะมีกล้องมองข้างมาให้ด้วยค่ะเซ็นเซอร์ ด้านข้างนะคะบอกได้เลยว่าตอนนี้เทคโนโลยีนะคะในการขับขี่การใช้รถยนต์นะคะบอกเลยว่าพัฒนาก้าวไกลมากนะคะแล้วก็ FC นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่นะคะในส่วนของการขับขี่นะคะ แล้วก็สมรรถภาพนะคะในการใช้รถนะคะบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับ Honda Civic FC ค่ะ นะคะอย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลรถสภาพสวยๆดีๆแบบนี้กันให้อย่างต่อเนื่องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ